สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับคุยต่อเนื่องนะครับเรื่องของเทรนด์นะครับ Marketing ในปี 2022 นะครับประเด็นอะไรนะครับที่จะกลายเป็นเรียกว่าแรงขับเคลื่อนที่มีผลกับการตลาดและธุรกิจนะครับเราหยิบมาวิเคราะห์มาพูดกันจากบรรดา research ต่างๆนะครับที่ตอนนี้ก็มีการเริ่มสรุปกันมาแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างที่นักการตลาดควรจะติดตามนะครับ ประเด็นวันนี้เนี่ยผมจะคุยเรื่องของความไม่สมบูรณ์นะครับ imperfection นั่นเอง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่มีการพูดถึงมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะแล้วผมส่วนตัวผมนะผมชอบประเด็นนี้นะครับผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราควรจะทำด้วย คือการให้คุณค่ากับความไม่สมบูรณ์ การเห็นความงามในสิ่งที่มันอาจจะไม่ perfect นะครับมันอาจจะไม่ต้องแบบว่าเป็นแบบอะไรที่มันเป๊ะอะไรก็ได้นะครับถามว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจากอะไรนะฮะคือเขามีการทำ research นะเขาบอกว่าการมีโลกออนไลน์เนี่ยนะครับมันทำให้คนจำนวนมากเนี่ยก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นแหละนะครับแบบเฮ้ยจะโชว์ตัวเองใช่ไหมฮะแล้วพอโชว์ตัวเองปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าสิ่งเริ่มต้นคือการมองหาสิ่งที่เรียกว่าความสวยๆงามๆนะครับมองหาสิ่งที่เรียกว่าเป๊ะปังใช่ไหมฮะ ผู้หญิงต้องหน้าเป๊ะหุ่นต้องปังผู้ชายต้องซิกแพคอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมครับคือมันจะมองอะไรพวกเนี้ยแล้วทุกคนก็เริ่มแบบว่าพยายามที่จะสร้างตัวตนสร้าง เรียกว่าภาพลักษณ์ที่มันดูแบบว่าดูคมนะครับดูสมบูรณ์ให้ได้ใช่ไหมครับ แต่นั่นแหละฮะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ครับเมื่อมันไปเอียงไปข้างหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดเอียงไปอีกข้างหนึ่งคือบอกว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ต้องไปเป๊ะปังขนาดนั้นก็ได้มันไม่ต้องถึงขั้นแบบสมบูรณ์อย่างนั้นก็ได้มันก็สามารถที่จะมีคุณค่าได้เหมือนกันใช่ไหมครับมันถึงคุณเห็นว่าระหว่างทางเนี่ยมันจะเกิดขึ้นของพวกอินฟลูเอนเซอร์ที่ไม่ต้องหล่อแต่สามารถที่จะมีเสน่ห์อะไรอย่างนี้ไหมฮะใช่ไหมครับคือเราจะเห็นว่าความหล่อกับความเสน่ห์ไม่เหมือนกันสวยกับมีเสน่ห์ก็อาจจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับมันก็จะหาสิ่งที่เรียกว่ามาค้ำกันนั่นเองนะครับแต่ณจุดนี้เนี่ยมันจะไปไกลกว่านะครับเรื่องของการมีเสน่ห์ด้วยมันคือเรื่องของการบอกว่าต่อให้คุณไม่ได้สมบูรณ์อะไรต่อให้คุณไม่ได้เป็นคนที่หน้าตาดีอะไรหรืออะไรเป็นต้นคุณก็สามารถมีคุณค่าได้นะครับซึ่งพวกนี้จริงๆมันก็เกิดขึ้นจากการแรงขับที่ สังคมเนี่ยมันกดดันมันมานะครับอย่างเขามีการทำ research นะเขาบอกว่า คน Gen Z เนี่ยนะครับคือกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้เยอะมากก็คือเป็นคนเล่นออนไลน์เยอะมากกันแหละนะครับแล้วพอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้ไอ้เกิดภาวะเรียกว่า picture perfect นะฮะนะครับอันนี้คือ code name ที่เขาใช้ใน report ของทาง Global Web Index นะก็คือว่า พอมันอยู่ในสังคมที่มันต้องสมบูรณ์เนี่ยนะครับมันก็รู้สึกเหนื่อยนะมันแบบทำไมชีวิตมันเหนื่อยขนาดนี้มันต้องสมบูรณ์มันต้องเป๊ะมันต้องถ่ายรูปหลายๆรูปมันต้องถ่ายเอาให้มันสวยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับซึ่งพวกนี้บางทีคนก็รู้สึกแบบอึดอัดอะใช่ไหมฮะและบางทีก็เลยมองหาว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันควรจะหาอะไรก็ตามที่มันดูจริงใจดูอะไรที่มันแบบมันง่ายมันไม่มีฟิลเตอร์หรือเปล่าเพราะเรารู้สึกว่าไอ้พวกที่เห็นเนี่ยนะครับมันไม่จริงไงเพราะว่ามันผ่านฟิลเตอร์มาแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็เลยแบบ มันก็เลยสิ่งที่เขาเริ่มมองบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่คนมองหาวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของความเป๊ะปังแต่มันคือเรื่องของการรู้สึกว่าเขาสบายใจการรู้สึกที่เขาเห็นความจริงใจอะไรอย่างนี้มากกว่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาของความ real ใช่ไหมการอยากดูอะไรที่มัน real ๆดูอะไรที่มันแบบว่าโอเคมันไม่ได้มีการปรุงแต่งอะไรมากนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องประเด็นน่าสนใจที่ดีนะบอกว่ามันก็เลยจะเกิดแนวทางอีกแนวทางหนึ่งว่าการสร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้าไม่จำเป็นจะต้อง คลาสไม่จำเป็นจะต้องแบบหูหรูหรามันต้องเนียบอะไรไม่ใช่แต่ว่ามันคือการทำในสิ่งที่มันสามารถ touching คนได้ทำให้คนรู้สึกว่ามันมีความจริงใจอะไรอย่างนี้อยู่นะครับซึ่งความจริงใจอาจจะไม่ต้องสมบูรณ์ก็ได้แต่มันเป็นความจริงอะใช่ไหมฮะนะครับนั่นก็คือสิ่งที่มันเริ่มมีการพูดถึงกันซึ่งมันก็สะท้อนมาจากสังเกตนะฮะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาคุณจะเห็นเยอะมากโดยเฉพาะปีนี้นะฮะก็คือเรื่องของ ความสวยที่แท้จริง real beauty ใช่ไหมครับที่บอกว่าคนสวยไม่จำเป็นต้องหุ่นดีนะครับคนสวยสามารถที่จะ เป็นคนที่มีโครงสร้างต่างกันก็ได้ทุกคนก็สามารถสวยในแบบของตัวเองได้ใช่ไหมครับไม่จำเป็นจะต้องผิวนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบผิวเนียนเสมอไปอะไรไม่ใช่ใช่ไหมครับซึ่งนั่นคือสิ่งที่โดบทำมาพักหนึ่งเลยนะถ้าเกิดเป็นพวกแคมเปญการตลาดใช่ไหมฮะก็คือ real beauty sketch เนี่ยก็คือให้ผู้หญิงภูมิใจในตัวเองใช่ไหมครับของผู้ชายก็เหมือนกันก็คือแบบว่าเอ้ยคุณไม่จำเป็นจะต้องแบบ perfect มากนะฮะแต่ว่าคุณก็สามารถเป็นคนที่ดูดีได้ใช่ไหมครับ ขณะเดียวกันเองเนี่ยในการขับเคลื่อนของสังคมเนี่ยคุณจะเห็นว่ามีการพูดถึงประเด็นต่อต้านพวก body shaming นะคือการที่แบบว่าไปโจมตีคนนู้นว่าเอ๊ะแกคุณไม่ดีอะไรเป็นต้นคือมันกลายเป็นเรื่องที่ซีเรียสแล้วการล้อว่าจ้ำม่ำอะไรเงี้ยเป็นต้นเป็นสิ่งที่เริ่มถูกมองว่ามันกลายเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำใช่ไหมครับก็มันคือให้เกียรตินะสำหรับผมมันเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าเวลาเราคอมเมนต์เนี่ยว่าอ้วนจังอะไรอย่างนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้คนรู้สึกกดดันทำให้คนรู้สึกว่าแบบฉันไม่สมบูรณ์หรือเปล่าทางที่จริงๆแล้วเราควรจะให้เกียรติแล้วก็ให้กำลังใจกันและกันมากกว่าเพราะทุกคนมีดีนะครับมีดีในแบบที่ตัวเองเป็นนั่นเองนั่นก็คือสิ่งที่ เป็นกระแสสังคมนะครับและตรงนี้มันย้อนกลับมาที่แบรนด์คืออะไรเขาบอกว่าแน่นอนว่าแบรนด์ก็คือต้องหาการสร้างตัวตนที่มันจริงนะครับ ธุรกิจนะครับเริ่มถูกคาดหวังจากตัวผู้บริโภคว่าคุณจะนำเสนอความเป็นจริงแล้วก็ให้ภาพนะครับหรือประสบการณ์ที่มันเป็นจริงไม่ต้องมาฟิลเตอร์ไม่ต้องมาใส่ให้มันดูเวอร์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่า เวอร์แล้วมันดูแปลกๆมันก็ไม่ใช่นะครับซึ่งช่วงนี้ผมเจอเยอะมากนะคือเวลาคนมาดิจิตอลปุ๊บนะทำ CG อลังการมากเลยแต่พอดูแล้วมัน fake ไงนะครับพอดูแล้ว fake ปุ๊บเรารู้สึกว่ามัน ไม่ ไม่น่าสนใจอ่ะมันดูปลอมนะฮะคือพอ fake ไปมันกลายเป็นปลอมใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้มันก็ต้องเป็นสิ่งที่ ธุรกิจต้องคิดนะคุณลองไปดูพวกวิดีโอ presentation นะฮะพวกงานต่างๆอะไรเงี้ยนะครับมันจะมีวิธีการถ่ายทำซึ่งบางคนทำมาดูดีนะครับดูดีมากดูแบบว่าน่าสนใจน่าตื่นตาตื่นใจใช่ไหมครับแต่บางคนมันดูแบบโอ้โหมันดูล้ำแต่มันดูปลอมไปหมดเลยซึ่งนั่นคือสิ่งที่ทำให้คนรู้สึกว่ามันไม่ใช่แบรนด์ที่เขาปรารถนานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองคิดดูนะครับว่าไอ้คำว่า perfect ไม่ perfect มันคืออะไรแล้วก็ ลองไปคิดต่อนะครับว่าวันนี้นะครับด้วยมุมมองของการทำงานการสร้างงานต่างๆเนี่ยมันควรจะเป็นแบบไหนนะครับมีคำพูดหนึ่งที่ผมชอบมากเขาบอกว่า imperfectionist is perfectionist นะครับก็คือการไม่สมบูรณ์นี่แหละนะครับมันคือทำให้มันสมบูรณ์นะครับก็ผมว่ามันเป็นคำพูดที่ดีนะครับแล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นกลาย มันกลายเป็นเทรนด์ที่เราคงต้องติดตามกันว่าจะส่งผลอย่างไรนั่นเองนะครับเรื่องจริงเรื่องนี้ก็มีการพูดมาพักหนึ่งแล้วไม่ใช่เทรนด์ใหม่ทีเดียวแต่คงจะเห็นภาพชัดขึ้นเพราะการมีโลกออนไลน์และโลกออนไลน์สร้างคอนเทนต์ได้เยอะมากมายทีเดียวนะครับนั่นนะครับนั่นคือสิ่งที่เอามาคุยกันใน episode นี้นะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรก็บอกกันได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวติดตามกัน episode หน้านะครับว่ามีเทรนด์อะไรอีกนะครับมีเรื่องราวน่าสนใจอะไรมาบ้างมาเล่าสู่กันฟังนะครับติดตามกัน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ